Hello everyone.
เออ nói tiếng Thái
ขอบคุณค่ะ
เออ nói tiếng Thái
สวัสดีค่ะ
ฉันเป็นบ้า
ภาษาอังกฤษ
ฉันเป็นบ้า Đúng rồi
<laughs>
ฉันเป็นบ้า ฉันเป็นบ้า
ซันปินฟ้าใช่ไหม
Ờ đúng rồi ฉันเป็นบ้า เออพี่ก้อยครับ
Vậy nha.
ทักทายพูดคุยกันได้นะครับ สวัสดีนะครับ สวัสดีครับ เออนึกจันดับว่า เหลือไหมอ่ะ ที่นี่ต้มยำน้ำมะนาวสดนะครับ เป็นไงครับ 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 งองครับ โอเคงองงองแปลว่าอร่อยนะครับ
Chưa lấy cái
Cái nồi khác thôi hả? Uống được. Cái này đồ chung luôn á. Còn nóng này. Trời ơi, đẹp nó là hợp lý không đỡ phải nghiêng.
อ่าดีดีลง ดีลงไปว่าไปเลยครับ ภาษาเวียดนามดีลงไปเลย ฉันเป็นบ้า น้อยดิ ฉันเป็นบ้า
Sẵn phèn ba này.
อืม ผมเป็นบ้าน้อยดิ ผมเป็นบ้า
ผมคิดว่า
เออ โอเค ผมเป็นบ้า
Đẹp tí bảo.
อืมอืม
Đọc số tài khoản đi em ơi. Đẹp tí bảo. Đọc số tài khoản.
แล้วต้มโค้งอะไรยองอ่ะ
À, tôm khô đó Út Phúc đưa cho Phương để làm cơm chiên mắm ruốc.
โอเค
Còn cái kia là
นอนนอนนอน ก็มันปึกมันปึกครับพี่น้องมันปึก กลัวค่อยๆว่ามันปึก
Hết đời nha.
ใครรับชมอยู่บ้างนะครับ คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับ นี่คือครัวของบ้านน้ำครับ กำลังจะทำเอ่อมะเขือมะม่วงนะครับ ข้าวเหนียวมะม่วงครับ เราทำข้าวเหนียวมะม่วงนะครับ ไปซ้าย กินแล้วบอกแกงขี้เหล็ก
โอ้โหครับ
แซ่บปะ
เชี่ย
เออ
พอถามมาบ่ได้นี่มันว่าบ่ได้กินดอกสองคนผัวเมียมาเพิ่นกิน
<laughs>
มันบ่เป็นกินดอก
ว่าปั่นกันกิน
โอ้
เหลือละเดี๋ยวแกงมือรุ่นแกงไหม
โอ้ ห้าปีแล้วได้กินแกงขี้เหล็ก
บ่ ผมก็หาหกปีละ ตั้งแต่บริยุ
แต่อยู่เมืองลาวเรามาเพแต่ก็บ่ได้กินนี่
มาอยู่เวียดนาม ว่า
อยู่เมืองลาวเด้อมันใส่เพียจักหน้อยนี่
อืมคือใส่
อ่า หนังมันเผาแล้วมันพัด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 มันเขียว
อืม เออต้มเลย
ใส่ จักหน้อยกะทิมะพร้าวเลย
ใส่กะทิจังหน่อย
อ่า
อยู่ไทยเขาต้ม ดนๆเนาะต้มจนเปื่อยเละ
เออต้มเปื่อยอันนี้พอดีบ่เปื่อยปานใดดอก
เออ เออ
แกงขี้เหล็กนี่เด้อแกงผักชีนี่จักว่าผักชี
เออ
ผักชีมีกกมันหึ่นมีกกมันบ่หึ่น
เออเออผักชีผักชี
เปลือกมันดำเด้
เออ
แกนมันคือกันกับกกขี้เหล็กคือกัน
อืม อยู่บ้านบ่มี
เพราะว่าผักชีหั่นสร้างมันกินคักเลย
อืม บ่ เออเงียบเงียบ
นี่มันนอนน่ะต้มมันน่ะเขา ตั้มให้มันมนคือกันกับขี้ควายนะ
<laughs>
มันคือกันขี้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 ควายขี้งัวใหม่
อืม เออ